รางวัล เอส เอ็ม อี ดีเด่น มีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับรางวัลจำนวน ยี่สิบหก ราย
บริษัท มีดีไซน์ จำกัด ดำเนินธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าด้านอุปโภคบริโภค โดยมีแนวคิดการผลิตสินค้าคือ พรีเมียม เนเชอรัล แคร์ นิวเจน จนได้สินค้าที่สามารถเจาะกลุ่มตลาดคนรุ่นใหม่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลช่องปาก
ค่ะ ก็วันนี้โปรยปรายนะคะ หรือในนามช่อง CrystalsZaa กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งในคลิปที่สองก็วันนี้อยากจะมาบอกว่าเราจะมาเล่าถึงว่าโปรยปรายทำอะไรบ้าง บริษัททำอะไรวะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลอะไรมาแล้วบ้างนะจ๊ะ ต้องบอกว่าโปรยนะคะจัดตั้งบริษัทนะคะ บริษัทมีชื่อว่ามีดีชายจำกัดนะคะ แต่ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก็คือเป็นบริษัทที่ ชื่อว่ามีดี Global Holding จำกัดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงชื่อนิดนึงนะคะ เพื่อความ ตามหลักของฮวงจุ้ย <laughs> มีความเชื่อนิดนึงนะคะ เรื่องเรื่องเลขศาสตร์ของชื่อดวงอะไรหลาย ๆ อย่าง เราจริง ๆ เราเปิดบริษัทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ต้องบอกว่าตอนช่วงแรก ๆ เราทำกันเองเลยแหละ พี่สาวนะคะ แล้วก็พี่ชายนะคะ ก็คือทำกันเองในครอบครัว คือทำทุกอย่าง everything ทำเองทุกอย่าง แพ็คของ ส่งของ ต้องเล่าเท้าไปนิดนึงว่า เอ้ยทำไมต้องมาเป็นยาสีฟัน MEDENT นะคะ จริงๆ MEDENT เรามี สอง สูตรด้วยกันนะคะ ก็คือสูตรแรกเป็น MEDENT ทู in วัน จริงๆเป็นเป็นตัว number one ตัวแรกนะคะ ที่เราเปิดตัวขึ้นมาเลย คือส่วนตัวเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องช่องปาก ปกติเป็นคนใช้ยาสีฟัน สาม อย่างด้วยกัน ต้องเป็นสมุนไพร ต้องรสชาติดีมา แล้วก็ต้องฟันขาวอีกอะไรอย่างนี้นะคะ กลายเป็นว่าเฮ้ยรู้สึกว่ายาสีฟันในห้องน้ำมันคือเยอะมากจริง แล้วก็เลยต้องบอกว่าเออทำเองเลยดีกว่า ก็เราก็เลยไป develop นะคะ เรื่องเรื่องเรื่องตัวนั้นก็คือ develop ทำเรื่องของรสชาติ แล้วก็ใส่สารสกัดลงไปตามที่เราต้องการ คือแบบเรื่อง
ลดกลิ่นปากลดอาการปวดฟันลดอาการเสียวฟันลดอาการเลือดออกตามไรฟันลดเหงือกบวม
เออ มันคือแบบทำให้มันครอบคลุมที่สุด เราก็เลยกลายเป็นว่าทำเป็น two in one แล้วทำเป็นน้ำยาบ้วนปากได้ด้วยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ดันเป็นคนที่ชอบกินชา เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องฟันเหลืองมันเป็นอะไรที่มันแบบอยู่ในหัวใจเรา ฉายาเราสมัยเด็กๆจะเป็นแบบคิโกะจัง เสือยิ้มยาก เพราะอะไรรู้ว่าไอ้ยาพอยิ้มออกมา ฟันมันแอบเหลือง มันเป็นสิ่งสำคัญที่เวลายิ้มมันทำให้บุคลิกภาพเรา drop ลงอะไรอย่างนี้ เราก็เลยทำอีกสูตรหนึ่งเป็น MEDENT Charcoal จริงๆตัวนี้จะเป็นสูตรที่ช่วยเรื่องของฟันขาวลดคราบหินปูน สินค้าเรานะคะ หลังจากที่ทำสองตัวนี้แล้วเป็นพระเอกกับนางเอกของบริษัท เราก็เริ่มขยายลายก็เป็นแปรงสีฟันนะคะ เป็นแปรงสีฟันที่เราก็พัฒนาขึ้นมาอีกนะคะ เป็นเป็น spiral บิดเกลียวสองชั้น จะเป็นตัวที่ใช้กับคนจัดฟันนะคะ ใช้กับคนจัดฟัน แปรงเหล็กจัดฟันอะไรอย่างนี้ได้นะคะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นใช้แบบขนแปรงจะนุ่ม แล้วก็มีมีปลายเรียวแหลมออกมานะคะ ก็ทำความสะอาดซอกซอนฟันได้ดี แล้วก็ที่สำคัญไม่ทำให้เหงือกเราเจ็บ อีก line product หนึ่งเราก็เริ่มขยายละ หลังจากที่แบบเออมีแปรงมียาสีฟันแล้วก็ทำน้ำยาบ้วนปากอืมทำน้ำยาบ้วนปากออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น Aroma Mouthwash Organic นะคะ เป็นสารสกัดจาก Salsa Water นะคะ ช่วยแบบลดแบบแบคทีเรียอะไรเงี้ยในลำคออะไรเงี้ย ที่สำคัญเราไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ แล้วมันแล้วมันต่างกับแบรนด์อื่นยังไงอะคือแบบไม่ใส่แอลกอฮอล์แล้วไง ที่เรื่องแรกคืออร่อย <laughs> เราก็เลยใส่สารนะคะ หลายๆตัวที่ช่วยเรื่องการลดแบคทีเรีย แล้วก็ไม่ทำให้กระพุ้งแก้มระเบิดนะคะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ อีกตัวหนึ่งที่เด็ดเลิศ ปรบมือให้น้องมีลิฟนะคะ มีลิฟนะคะ ตอนนี้เราก็มีสองซีรีส์แล้วนะคะ และเรากำลังจะมีซีรีส์ที่สามนะคะ เป็นลิปบำรุงที่ช่วยเรื่องของปากคล้ำ ปากแห้งนะคะ แบบเป็นขุยอะไรอย่างนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวที่เลิศขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเป็นมีลิป Charming Metallic Lip นะคะ ใครจะไปรู้ว่าชฎาจะลงลิปของเรานะคะ ช่วงปี สองพันสิบเก้า นะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าปีนั้นเป็นช่วงที่เรา rebranding ใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีเรื่องของโลโก้และมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เป็นบริษัทมีดีชัยจำกัด เราจะเปลี่ยนเป็นความเท่ จะมีความเท่แล้วก็มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ จะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ปีแรกที่ได้รับรางวัลอ่าปีแรกนะคะ ช่วงนั้นเราส่งเข้าประกวดนะคะ เป็นรางวัล Startup เอส เอ็ม อี นะคะ ของสสวนะคะ เป็น เอส เอ็ม อี Award นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ปีนั้นน่ะเราอย่างที่บอกว่าเราทำเป็น Startup ตอนนั้นเราไม่มีออฟฟิศไม่มีอะไร แต่ว่าเราก็แยกย้ายเหมือนแบบบ้านของตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะ เอามาทำเป็นโกดัง เป็นออฟฟิศที่ทุกอย่างรวมอยู่ในนั้น กราฟิก พี่สาวก็ทำอะไรเงี้ยทำเองหมดเลยนะคะ ก็ปีนี้เป็นความภาคภูมิใจปีแรกที่ได้ตัวนี้มาเป็นรางวัล Startup เอส เอ็ม อี ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วต่อมาก็คือปีปี สองพันสิบแปด เราก็อยากขยับขึ้นไปอีก เพราะตอนนั้นได้รับรางวัลมาตรฐาน เอส เอ็ม อี นะคะ ซึ่งปีปีต่อมาเราก็เลยพัฒนาแบบเออเราเราได้รับคำแนะนำจากท่านอาจารย์นะคะ ที่ปรึกษาคือให้คำแนะนำเราดีกว่านะคะ ตอนนั้นก็เราก็เลยรู้สึกว่าปรับปรุงบริษัทค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ เราก็ได้รับรางวัลมาอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ที่ให้คำสอนนะคะ ซึ่งกลายเป็นว่าเราช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราเปลี่ยนแบรนด์โลโก้บริษัทด้วยมาเป็นบริษัทมีดีชายนะคะ ซึ่งปีนั้นนะคะ ก็ได้รับรางวัลตัวนี้เป็นปีครั้งที่ สิบสอง นะคะ เอส เอ็ม อี National Award ปี สองพันยี่สิบ โดยหน่วยงานสสว ก็คือเป็นหน่วยงานภาครัฐของประเทศเรานะคะ ซึ่งก็จะมีแบบหลายๆ เอส เอ็ม อี ซึ่งเรา เป็นหนึ่งใน หนึ่งพันห้าร้อย เอส เอ็ม อี ห้าร้อย ท่านที่เข้ามาช่วงชิงตำแหน่ง ซึ่งเข้ามาในในครั้งนี้นะคะ ก็มีการวัดผลสองรอบ ครั้งแรกก็คือเป็นเราเราก็ส่งเข้าไปนะคะ แล้วก็มีการ present ว่าเราทำอะไรยังไงบ้างบริษัทเราเป็นยังไง เหมือนสอบอะค่ะ เหมือนสอบแล้วก็พอผ่านผ่านเข้ารอบก็ต้อง ไปเจอท่านอาจารย์ตัวจริง ถ้าท่านอาจารย์ได้ดูอยู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้คำแนะนำบริษัทมีดีชายนะคะ และโปรยปรายนะคะ และก็ทีมงาน ซึ่งโปรยปรายเอามาทำทุกงานเลยค่ะอาจารย์นะคะทำไมต้องเสียงหวานเลยนะ กว่าอาจารย์ดุนะคะ ก็ได้ตอนนี้มานะคะ ปีนั้นคือมันก็มีความรู้สึกดีใจเราก็ทำกันเอง ปีนั้นนะคะ ก็เริ่มมีบริษัทแล้ว แล้วก็น้องๆก็มีส่วนส่วนงานเรารับพนักงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใช่ ช่วงนั้นก็ประมาณ สิบ กว่าท่าน เริ่ม สิบ กว่าท่านแล้วนะคะ ก็ได้เป็นตัวนี้มา เราได้รับเป็นรางวัลมาตรฐาน เอส เอ็ม อี ในปี สองพันยี่สิบ เย้ ทีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็ มีน้องๆนะคะ ทีมงานช่วยกันให้แต่ละฝ่ายนะคะ ของทีมทีมงานของเราร่วม present ด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆทำได้ดีมากๆ ก็ต้องขอบคุณน้องๆมากเลย เพราะว่าปีนี้เราขยับจากรางวัลมาตรฐาน เอส เอ็ม อี เป็นรางวัล เอส เอ็ม อี ดีเด่น ก็ดีใจก็ดีใจกับตัวเองด้วย น้ำตาจีไหลเพราะมันยากจริงนะคะ คือถ้าใครอยู่ในช่วงเศรษฐกิจยุคนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความแบบเฮ้ยมันมันดีมันพอเรารู้อะวันที่เราประกาศนะคะ ปีนี้ก็เป็นอะไรที่เลิศก็ถึงบอกว่าได้มามันเป็นความภาคภูมิใจจริงๆ ก็เลยต้อง ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่เป็นคุณลูกค้าที่น่ารักของเราเสมอมา และนี่แหละคือรางวัลทั้งหมดที่บริษัทมีดีชายได้รับทั้งหมดค่ะ เป็นความภาคภูมิใจมากๆนะคะ เป็นความภาคภูมิใจมากๆ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะคะว่ารางวัลที่เราได้รับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเราก็รวมถึงทีมงานน้องๆ ตัวเราเองนะคะ แล้วก็ที่ปรึกษาหลายๆท่านก็คือตั้งใจอยากจะให้บริษัทแล้วก็ผลิตภัณฑ์โกรไปในทิศทางที่ดีขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็มีวางแผนหลายๆ อย่างที่จะทำโปรเจกต์นะคะ แล้วก็เราอยากจริงๆ เราก็อยากเปิดตลาดเพื่อนบ้าน เพราะว่าสินค้าเราดีจริงๆ แล้วเราก็อยากจะให้ไปสู่ระดับโลกเลยนะคะ ตาม vision ของเราคือเราอยากเป็นยาสีฟันที่ดีที่สุดนะคะ ให้คนไทยได้ใช้ และให้ผู้คนทั่วโลกได้ใช้เช่นเดียวกันนะคะ อยากให้กำลังใจนิดนึงนะคะสำหรับผู้ประกอบการหลายๆท่านนะคะที่ฝ่าวิกฤตโควิดตั้งแต่ สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาถึงตรงนี้นะคะทราบว่าเหนื่อยหลายๆท่านก็คือคุยกันก็มีคุยกันมากว่าเฮ้ยมันมันเหนื่อยมันยากมากจริงตัวเราเองเราก็รู้สึกว่ายากแต่ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้การเหมือนเป็นกระจกให้การคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็โชคดีนะคะมีคือเราต้องบอกว่าโปรยปลายก็โชคดีนะคะมีทีมงานที่น่ารักคอย support นะคะมีพนักงานแล้วก็มีที่ปรึกษามีเพื่อนๆมีคนในครอบครัวคือหมายถึงว่าที่ที่ให้กำลังใจเราเสมอนะคะก็อยากจะให้สู้ๆอดทนอีกนิดนึงค่ะเชื่อว่าอีกนิดนึงแล้วจะดีขึ้นเราก็อาจจะต้องแบบพกแมสล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็วางแผนกันใหม่เริ่มแผน B อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเรานะคะเติบโตแล้วก็ช่วยผลักดันประเทศของเราให้กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนจะจากไปฝากติดตามช่อง CrystalsZaa ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอย่าลืมกดสับตะไคร้ไว้นะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบาย